สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ
สวัสดีแล้ว สวัสดีครับแล้วสวัสดี
อยู่กับช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับ
เรื่องไง
เฮ้ย
ไร
มา
ยังไง
หาช่างนะครับนี่ปรึกษาช่างเอลครับนี่ มาดูเจ้า FB ครับ ได้หรือเกียร์จนได้ครับนี่ น่าจะเกียร์พังครับ เจ้า FB ของเราครับ เอาเลยเอาเลย เกียร์พังครับ ป่วยหลายวันแล้วครับนี่โอ้วันนี้ก็ยังไม่ออกครับ เซ็นเตอร์นี้ก็ยังไม่เสร็จครับนี่ รออะไรครับ
ผมดูกระดาษ
ปั๊มเนี่ย
ช่วงนี้งานเยอะครับนี่ช่างเอล
เอาวิ่งมาเลย
นี่ครับเกียร์ครับเจ้า FB ซื้อมาแล้วครับนี่ กระจายครับ
หลักล็อกเครื่องเดี๋ยวโบ
เนี่ยมาเขา เนี่ยมันก็เยอะทีเดียว
ก็ แต่ถ้าจะติดก็คือช่วงเดิมไม่ต้องเปลี่ยน เกียร์ไปดักโจเมื่อยไหมนะ
เราก็เด้วย
ปกติเกียร์โจเมื่อยไปเร็วมันปลด เอ้ย
งานเยอะครับอู่ช่างเอลครับ
ตัวนะ
ปิ กอัพรถใหญ่รถเล็กนี่รับหมดครับ
เรากลัวนะ
ไม่เกี่ยงงานไม่ยากจนครับ อันนี้ก็วางเครื่องครับนี่ยกเครื่องเก่าลงครับเครื่องเก่านี่
ถ้าเกียร์ไปดักโจเมื่อยเหรอ
ข้อขาดครับนี่115คันนี้ CD คันนี้นี่ข้อขาดครับ
โจเมื่อยก็คือ
เลยยก CD 31เครื่องเดิมไปแทนครับ
เดิมๆน่ะไม่ได้ นี่ตำรวจ
เมื่อปันเอา
เรา
ก็เจ็บ
เราจุดเตรียมจงกล้อง
ตัวนาติด
เนาะ
เราจะกินมันเนาะ
น่าตอบรับเลย บ้านลงไป สบายดี
แบนพัก
CD 34คันนี้เปลี่ยนเอาครับนี่115
น้องไร
ยา CD 31ครับร้อยแรงลงแทนครับเครื่องเดิม แรงเหมือนกันครับจอเซนเตอร์นี่
บางกลองเต็งยกตั้งการเลยปรับสมบูรณ์
ไปไกลมากันเลย
ไม่
อะไรของ เจ้า FB ครับนี่
ไปนะ ไปเต้นเต้นหลังไปพุทธเตือนค่ะ ไปกันไปล็อก
คือกระจายหมดครับช่างเอลนี่
มือตังมันจะเบิก
ถ้าเป็นผมนี่ประกอบไม่ถูกหรอก
เวียนใจเราคงตุ้ย
เฮ้ย ไม่ได้คน
รอประกอบครับนี่ล้างแล้วก็ประกอบครับ
เดี๋ยวมุกว่างนะว่าง
น่าจะ แหวนอะไรแล้วครับสักอย่างหนึ่งหลุดออกครับ
ต้องเสีย
ฮะ
มันวิ่ง
โอ้ย โอ้ยนี่มา บัตรเดินบัตรเดิน มาโย แวนเราเถอะเฮียไอ้เฮียก็เลย แต่เป็นแต่ที่รักมันก็เที่ยว
ครับ เบอร์โทรอูช่างเอลครับ
อูช่างไหนครับ
065 841 6671ครับอูช่างเอลครับบริการ24 ชั่วโมงครับนี่
เออ
ดึกดื่นนี่โทรปลุกเลยครับ
ทำไมนะ ไอ้นั่นเชื่อไหม ไอ้กันว่าไอ้พี่เองจะเบิด
เออเนี่ยลูกปืนเนี่ยบอกว่า
อยากมาได้
เริ่มประกอบแล้วครับนี่เจ้าหัวยาวครับรถน้ำ
ลูกปืนบังได้เนี่ย
เริ่มประกอบแล้วครับนี่ เจ้าของไม่ซื้ออะไรมาสักทีครับรถคันนี้ น่าจะ ได้ใช้งานอีก ไม่ช้าไม่นานครับ เร็วๆนี้ครับ พบกันเร็วๆนี้ครับเจ้า FB นี่ ลูกปืนก็แตกด้วยครับ
จริงนะตอนนี้
ตอนลูกปืนจะใครทำกันนั่น ยังไปติงดักกันอยู่ เอ้ย ปืนเยอะกันนี่เห็นแบก เวียมแบกกันนะเป็นเวียบะเรียงดักนะยังเลยติงเอากินไหม ความยาวเลยครับนี่ ยางนี้เอาจนถึงผ้าใบครับนี่ ถ้าไม่แตกก็ไม่เปลี่ยนครับ อันนี้นี่ WOCD ครับ120แรงครับ
เลย
เอา
ได้
เอาหน้ามันพุ่งอะไร
เล่น จำ มาละไปเล่น
โอ้เด็กสีนะ
บุกหลักเรียนเลย
เจอกันคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับสวัสดีครับ